ขาย
อาหาร
ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งขายพวกน้ำทุกอย่างเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ขายขนม
ขนมพวกเนี้ย
ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ
ให้คนงาน
แล้วแล้วปรากฏว่าการขายเป็นไง
ก็ดีขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นตลอดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเลิกงานกี่โมง
ประมาณหนูอะเลิกประมาณเก็บร้านประมาณหกโมงประมาณทุ่มหนึ่งกลับบ้าน
กลับบ้าน
เจ้าค่ะ
เริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
หนูว่าตื่นตั้งแต่ตีห้าไปตลาด
ไปที่ห้าไปทำตลาดแล้วก็กลับมาตั้งร้าน
เจ้าค่ะ
แล้วก็เริ่มขายเที่ยง
เริ่มขายตั้งแต่เช้าเลย
แต่เช้า
เช้าเลยเหรอ
ลงรถปุ๊บลูกค้าก็มารอที่หน้าร้านแล้วเจ้าค่ะหลวง
วิ่งไปเลยลูกค้าเอาเอานี่
ขายตั้งแต่หกโมง
พ่อ
ลูกค้ามารอหน้า
หลวงพ่อ
ใช่เจ้าค่ะลูกค้ามารอที่
ร้าน โอ้โห
หกโมงหกโมง
หน้าร้านแล้วบอกบอกว่าแม่ค้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกค้าแม่ค้าเพิ่งมา
น้ำก็ยังไม่ร้อนนะน้ำก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
จ้า
เมื่อก่อนไม่ได้ขายไม่ได้ขายหลายปีแล้วค่ะ
แต่ก่อนไม่เท่าไหร่นะ
เพิ่งจะมา
ไม่ได้ขายหลายปีก็ออกจากหลวงพ่อไปนี่แหละ
แต่มาหาหลวงพ่อนี่โอ้โห
เจ้าค่ะ
คือมาอยู่กับหลวงพ่อไปนี่แหละหลวงพ่อแล้วหนูก็ไม่มีงานหนูก็ออกจากหลวงพ่อไปหลวงพ่อก็บอกให้ไปช่วยเขาไม่มีคนช่วยขายดีจนไม่มีคนช่วยหนูก็ต้อง
ขายดีจริงๆเออ
ก็ดีแล้วไปช่วยก็ดีขึ้นเดียว
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
จะอยู่บ้านก็ดูแลยายแต่ก็ต้องเอายายขึ้นมาด้วยเนี่ยหลวงพ่อ
เอายามาอยู่ที่ดีก่อนรับเงินไปก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
เอาเงินทองเก็บไปก่อน
เย็นมาหลวงพ่อเย็นมาก็ให้นับตังค์นับตังค์แล้ว
จ้าจ้าสาธุสาธุ
อ๋อเหรอคุณนายนับตังค์แล้ว
ก็ได้รับเงิน
นายนับตังค์
จ้า
ขายดีหลวงพ่อกับพวกพม่าเขมรกัมพูชาใช่หลวงพ่อเขาซื้อดีมากเลยเจ้าค่ะดีกว่า
แล้วแล้วแล้ว
ใช้
ดี
คนไทยอีกหลวงพ่อดีกว่าคนไทยมาก
ใช้งานของเป็น หลายๆภาษาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
หลายภาษา
ไม่เป็นไรแต่มันซื้อของมันจ่ายเงินก็ใช้ได้แล้ว
ใช่เรื่องจ่าย
โอ้ยจ่ายเงินดีจ่ายเงินดีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้า
เงินดีด้วย
เจ้าค่ะ
ก็โอเคแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เรียบร้อย
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็ขอแค่พลังเลยหลวงพ่อ <laughs> ขอพลังกับหลวงพ่อ
เรียบร้อยแต่แต่เข้ามาก็ขอพลัง ขอพลัง
เขา
ทุกวัน
ขอพลังงานเจ้าค่ะ
พลังจิต
กินเวลาจะเหนื่อยกินน้ำมนต์ไปอธิษฐาน
หลวงพ่อ บางครั้งอ่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อบางทีมัน อันนู้นอันนี้เยอะๆมันมึนหัวหนูว่านึกถึงยาหอมกับน้ำมนต์ของหลวงพ่อแล้วหนูก็ไป
เขาสั่งหมูกรอบหนูก็ให้หมูชิ้นหลวงพ่อ
เออ
<laughs> งง
กินแล้วก็ดีขึ้นเจ้าค่ะ
กินแล้วเบาใช่ไหม
เบาแล้วก็สมองก็เริ่มทำงานดีขึ้นเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออกลับมาฟิตใหม่อีก
ใช่เจ้าค่ะบางทีมันมึนๆมันจะงงๆไป
ก็เนี่ยให้กินทุกวันน้ำมนต์ก็กินด้วยยาหอมก็กินด้วย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ
พูดง่ายตื่นมาเนี่ยนะเตรียมตัวเลยกินเลย
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะอยู่ทั้งวันพอใกล้พูดพูดง่ายผ่านไปสายๆหน่อยกินอีกทีหนึ่ง กินอีกทีแล้วมันก็จะมีพลังต่อไป
อืม
ใจป่ะก่อนนอนกินอีกครั้งหนึ่ง ตื่นมาจะได้มีเรี่ยวมีแรงอีก
วันนั้นฝนตกแรงมากหลวงพ่อหนาวหนาวหนูไม่รู้จะทำยังไงก็คิดเห็นยาน้ำมนต์หลวงพ่อนี่แหละค่ะแล้วกับยาหอมชงกินน้ำร้อนทั้งอยู่ได้ฟื้นขึ้นมาวันต่อมาก็ลุกมาขายของได้ไม่เป็นหวัดเลยค่ะ
เออดีแล้วดีแล้ว
นั่นแหละค่ะก็ว่าโอ้พรุ่งนี้จะลุกไหวไหมเนาะ
เป็นอะไรนะ พูดง่ายเป็นอะไรนะ
ค่ะ
ไปยาหอมกับน้ำมนต์ก่อนเลย
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นเสียเวลาเข้าใจป่ะ
ค่ะ ก็นึกถึงน้ำมนต์กับยาหอมของหลวงพ่อแล้วค่ะ
ดีแล้วแล้วเอาน้ำมนต์นี่นะไปใส่ในอาหารด้วยโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
เทลงหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยเจ้าค่ะ
เคยเคยใส่ยัง
ใส่เจ้าค่ะ
ใส่หลวงพ่อ
เธอใส่ในก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ค่ะใส่ลงหม้อน้ำซุปเลย
หลวงพ่อวันนั้นใส่หมดตั้งแต่บ่ายโมงหลวงพ่อ
อืม
อ๋อใส่
ห้าโมงจะไม่ หมดวันนั้นหมดบ่ายโมงอ่ะ
ใส่ ใส่ไปเยอะแค่ไหนน้ำมนต์ใส่ในก๋วยเตี๋ยว
นิดเดียว
ก็เสียดายหลวงพ่อมันไม่เยอะแล้วค่ะ
ทีละหน่อยค่ะ
หยอดหยอดหยอดเจ้าค่ะน้ำมนต์
หยอดหยอดด้วย ขายดี
ใช่ค่ะข้าวก็หมดอะไรก็หมดน้ำก๋วยเตี๋ยวก็หมดหลวงพ่อตั้งแต่
เจ้าค่ะ
เหรอ
บ่ายโมงเลยนะปกติห้าโมงยังจะไม่หมดนะ
เหรอนี่เรียบเรียบร้อย
เจ้าค่ะวันนั้นวันนั้นเอ๊ะหนูว่าเป็นอะไรเนาะพี่สาวใส่
ก็ขายดีแบบ พูดกันบอกไม่ต้องใส่ใส่ชูรสเนอะเราใส่ชูรสของหลวงพ่อนี่แหละอร่อยที่สุดละ
ลืมซื้อชูรสหลวงพ่อลืมซื้อชูรสมา
เหรอ ไอ้ถ้ามันกินนี่เข้าไปเนี่ยนะเดี๋ยวลูกค้าจะมีบุญด้วย
จ้า
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วมันจะติดใจเราเดี๋ยวมันจะหวนกลับมากินอีก
เพราะว่าหนูก็ว่าขอให้ยายแข็งแรงจะได้อยู่ช่วยเขานาน
เดี๋ยวนั่งนับเงินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แข็งแรงเองแหละ
จ้าสาธุสาธุสาธุจ้
คุณนายนับเงิน
นั่งนับเงินนั่ง
า
อยู่กับลูกกับหลานไปยาวๆเดี๋ยวตาเห็นแล้วไปเอาน้ำมนต์ไป
สาธุ
หยอดตา
จ้า
อย่าหอมไปตามนี้
ๆค่ะ
บ๊ายบายโชคดี
หลวงพ่อคะขอน้ำมนต์พลังแรงงานหน่อยเจ้า
ขอพลังหลวงพ่อพลัง
สาธุพลัง
เอาฝรั่ง
มั่งคั่งร่ำรวยแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงสติปัญญาแหลมคมมีบุญมีบารมีด้วยแบมือมา
ค่ะอันนี้พี่ไก่
แบมือมาให้เงินทองไหลมาเทมา
ถูกเจ้าค่ะ
ทำอะไรก็ให้มีแต่คน ประทับใจมีแต่คนติดใจได้เงินได้ทองด้วยเถิ
สาธุเจ้าค่ะ
น มา
พ่อบ้านเจ้าค่ะ
เข้าบ้านด้วยเจ้าค่
ให้หลวงพ่อ
สาธุให้มั่งคั่งร่ำรวยแข็งแรงมีบุญมี
ะ
เฟอร์จะเฟอร์
บารมี มีสติมีปัญญาโชคลาภด้วยเถิน
ผู้นำผู้นำ ดูมือหลวงพ่อน่าสงสารไหมดูมือเนี่ยงาน
เทวดาคุ้มครอง เอาไปละ
เนี่ยมือทำงานจนล้างไม่ออกหลวงพ่อ
ชูเฟอร์ทำงาน
ล้างไม่ออก
ใช่ลุงทำงานเยอะจัด
ขนาดเป็นหัวหน้าก็ยังช่วย
ซ่อมรถเหรอ
ไม่ค่ะ
ลูกน้องทำงานอ่ะ
ซ่อมรถเหรอ
โอ้โห
เป็นคุมคนงานช่างไฟหลวงพ่อ
ช่างไฟด้วยเหรอ
หัวหน้าเจ้าค่ะหลวงพ่อเป็น
หัวหน้าหัวหน้า
เป็น
โฟร์แมน
เป็นโฟร์แมน
หัวหน้า โฟร์แมน
ก็ ทุกวันตอนออกจากบ้านกินน้ำมนต์ด้วย
ทำงานเหมือนลูกน้อง
เข้าใจป่ะจะได้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย เดี๋ยวเทวดาจะไปคุ้มครองด้วยงานการจะดีๆขึ้น
หนูต้องบังคับกินเจ้าค่ะหลวงพ่อ
กินให้มันกินหนึ่ง เท่าไหร่วะ เป๊กหนึ่งอ่ะ
กินกินเป็นเช้าเย็นเหมือนเหล้าเลยเนาะหลวงพ่อ
ใช่แล้วมันจะแบบ ทำให้ร่างกายดีด้วยถ้า ถ้ากินยาหอมไปนะ จะทำงานแบบเพลิดเพลินเลย กินยาหอมนี่พอๆกับกินใบกระท่อมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปให้บัวไอแจกินกันนะ
ชอบเลยฮะ เพราะมันจะมีเรี่ยวมีแรงไม่เจ็บเนื้อไม่เจ็บตัวแล้วก็เอ็นเอ็นเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะคลาย พระนี่นะเขาฉันยาหอมไปนะ
เจ้า
กวาดวัดทั้งวันเลย <laughs> ไม่ยอมหยุด
ลูกน้องก็กินกระท่อมทั้งวันเจ้าค่ะ
น้องก็กินกระท่อม
ใครนี่เหรอ
ลูกน้องลูกน้อง
ลูกชายลูกชายหนูนี่แหละมาเป็นลูกน้องพี่ไก่เขา
อีกคนนึงเหรอ เอาบอกว่ามันกินยาหอมดูมันมีเรี่ยวมีแรงเบาตัว น้ำนี้มันกระท่อม
ค่ะ ขอพลังนะเจ้าค่ะหลวงพ่อความจำ
โชคดีมั่งอ่าไปได้ มั่งคั่งร่ำรวยให้
รู้สา
มีเงินมีทองเก็บมีโชคมีลาภด้วยเถินแข็งแรงกันทุกคน เรียบร้อย
ได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อไม่เห็นหน้าหลวงพ่อเนาะไอ้เขาเอาอัดอะไรไปให้ดูน่ะ
เหรอไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา
จ้า เออไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นแต่เขาพูดโอ้เสียงหล่อจังพูดเงี้ย
หนูกลับไปหนูเปิดให้ฟัง
จ้า
หลวง
อ่ะ
ทุกวัน
พ่อเสียงหล่อ
เพราะเพราะจริงๆจ้าจริงๆใจน่ะ
แสดงว่า
แม่อยากได้อะไรจากหลวงพ่อหรอแม่พูดอย่างนี้
เอาจริงๆนะก็ทำไมไม่เห็นหน้าหลวงพ่อวะ
อันนี้ตะกี้ตะกี้เนี่ยที่มันเป็นแผลเนี่ยไปแปะนะ
แปะแปะที่แผล
จ้า
หมดแล้วมาเอาอีกตามนี้
เจ้าค่ะบูชายาหอมเลยเจ้าค่ะ
ยาหอมหลวงพ่อมันไม่มีแล้วเอาไปเอาเอาไปกินกันก่อนแค่นี้
มีอะไรเจ้าค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องผลิตใหม่สาธุ เธอเพิ่มไปสแกนไว้เด็ก
เจ้าค่ะ
เข้าไปในกลุ่มเขา
คนงานหลวงพ่อมาปวดหัวปวดท้อง
เขาก็เอาให้กิน
หนูอ่ะ
เธออ๋อคนงานเธอเหรอ
ใจเย็นๆใช่ค่ะน้องคนงานที่มาซื้อของน่ะหลวงพ่อเขามาซื้อยา
เขามาบ่นว่าเขาเจ็บเขาปวด
ใช่ใช่หนูน่ะเนี่ย
มาถามหายา
เอายาให้เขากิน
ใช่ค่ะ
เออดี
หาย
ใช่ค่ะ
บริการใช่ค่ะ
ถามหา
โอ้
ไม่ว่าปวดหัวหรือเจ็บท้องหรือเป็นอะไรอ่ะ
ทุกอย่างมาหาเธอหมด
ค่ะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
มีร้านเดียวก็มีร้านเดียวยิ่งวันนั้นฝนฟ้าลงร้านอื่นร้านนั้นหลังคาเปิดพวกหนูก็อยู่ในนั้นเลยหลวงพ่อหนูว่าอู้เป็นโชคดีมากที่เหล็กไม่มันร่วงมาใส่หลังคาเรามันเตลิดไปทางนู้นน่ะหลวงพ่อมันเตลิดไปหาเต็นท์เขาอ่ะเจ้าค่ะ
สาธุ เหรอ
ใช่ค่ะหกโมงเย็นมันหมุนไปทางหลัง
มันหมุนไปทางโน้นมันมาเป็นช่องเลย
มาเป็นช่อง
เหรอ สาธุไปได้โชคดี
พ่อนะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะลาหลวงพ่อนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
เห็นหน้าหลวงพ่อแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ได้ยินแต่เสียงนะหลวงพ่อ
สาธุว่างๆมาเจอกันใหม่
จ้า จ้า
เอาน้ำมนต์ไปหยอดตาตามนี้
จ้าทีนี้มาหาหลวงพ่อจะหายแล้วแหละ
หายแล้วเดี๋ยวจะหาย
เดินได้แข็งแรง
จ้า
สาธุ
เลยใช่ไหม
หาย
ได้
ไปตัวเนี้ย จ้า
ขอบคุณนะคะแม่
ไปไปไป เออ